ติบ
มาแล้วมาเอาแนวมันไปไว้มาเอาในมันไปหว่านมาเอาคนตื่นเช้าไปไว้ท่านึ่งข้าวพี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับลูกชายคนโตมาแล้วครับ สวัสดี
ค่ะ
ครับมื้อนี้ครับ พาพี่พาน้องมากินครับนี่ครับ กุ้งห่อแซลมอนครับผมโอ้ยมึงพี่น้องเห็นจะเห็นไม่เห็น เป็นไงพี่น้อง แก้มผักนะครับนี่ครับ ผักมีแตง มีมะระขี้ไก่ครับ
ยังเอิ้นมะระขี้ไก่
มันใหญ่กว่าขี้นก กับไอ้ หอมครับปุ่นครับ
ว่าไปเนาะ
หอมญี่ปุ่นครับ กับแตง แตงกวา ผัก อันนี้ผักซีดครับนี่ ผักภาษาลาวเอิ้น ผักซีด ภาษาไทยเอิ้นผักสลัด มาครับมาครับวันนี้ครับมากินแซ่บๆด้วยกันครับ โอ้
เป็นตาเผ็ดปะ
น้ำลายแตกเลยว่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลองสดน้ำกันเนาะ จิ้มกัน เอา
เอาเลยปะ
เลย
ป้าจัดจวดกัน
เลียมือเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องมึงครับ นี่ กุ้งห่อแซลมอนครับ คุณน่ะย่อยสดเลยเว้ย
กินแค่ผักนะ
มาละ แซ่บพี่น้องแซ่บ แล้วเหนื่อยครับ เมนูนี่ โอ้ว่ะ สุดยอดเลย เอา
กินอย่างเดียวเด้อ
ใส่มือเลยครับพี่น้องเอ้ยบ่ใส่มือบ่แซ่บครับ นี่เอา แจ่มกับไอ้ แล้วเนี่ยพี่น้องมึง คุณนะครับ
อันนี้แซ่บ อันนี้มะระบ้านเฮาเนาะ มะระบ้านเฮาน่ะ ยังมะระยังก็
มะระขี้นก
อันนี้มะระหยัง
นี่มะระขี้ไก่
ทำกันเด้อ จวดๆเลยเด้อ
นี่ แซ่บบ่ โทษครับ ความหวานกุ้งกับความมันของปลาใส่กัน พี่น้องเอ๋ย สดๆครับปลาแซลมอนครับ หยิบ
จอน้อยเพิ่นบอกคือว่าเฮาตัวใหญ่สองคนเนาะ สงสัยจอโทรศัพท์น้อยโพด
จอมันน้อย พี่น้องเอ้ยแซ่บหลายครับเมนูนี่
เอาที่ไรเนาะ
มันหัวใหญ่เนาะ
ใส่เนาะ
แม่ปาดปัง หนาว
เอาเลย กินแก้หวัดพร้อมเนี่ย แก้หวัดแก้
เนาะ
แก้หวัดแก้ไข้พร้อม บ้านเขา
จะเอามันอยากแก่ดิ ปลูกโดนละ นี่ครับ
ดอกเนี้ย
พี่น้องเอ๋ย กุ้งห่อแซลมอน หวานมัน มันปลาแซลมอน หวานกุ้ง ปะทะกันครับพี่น้องเอ๋ย คือมึงเอาคือภาพกันครับพี่น้องเอ๋ย น้ำลายแตกครับน้ำลายแตก นะ ใช่แน่ ใช่แน่ปลูกเองครับ ปลูกอยู่หม่องที่ทำงานครับ
บ่ทานแล้วเนี่ยกินเลยได้ไหม ลุยเลยเด้อ จวดๆเลย
อะไรก่อน
จวดๆเลยสันดอก บ่ดังบ่รอแล้วเด้ แซ่บไร
มะระกี่นกมะระกี่ไก่ นะครับเจ้าบน ตอนบักเอฟ จิ้ม แบบ จะดู จิ้ม
จวดๆจะค้ำด้วยนะ
นี่ครับ
จัดไป
พี่น้องเอ้ย กุ้งตัวบักใหญ่ครับกุ้งสดครับ เลี่ยรส
แซ่บคักเนาะ ทำกันนะ
แซ่บเนาะ มัน ปลามันแล้วก็มันหวาน หวานกุ้งด้วยกัน โอ้
สูตรนี่มาใส่
กึดเบิดมือ กึดเอาครับ กึดอยากกินนะ คิดว่ามันนี่แซ่บครับพี่น้องเอ้ย
บักแตงมาได้กินบักแตงบักแตงนะ
เหมือนเด้อครับพี่น้อง อยู่ต่างประเทศ หรือว่าอยู่ในประเทศไทยครับ มาครับมันแซ่บกันครับกับลูกชายคนโตครับ ถ้าตรวจแซลมอนถ้าตรวจครับพี่น้อง มันฮะ กับไอ้ผักซี ผักสลัด
ทำยังไงกันนะ
ตรวจเบียงฮึ ลองตรวจดู
สวนกัน <laughs> สวนมือกัน
น้ำบะแดกนัวๆ แซ่บมากมากมาก หวาน ครับ
ใช่ปะ
ก็สุดยอดแล้วความแซ่บ คุณนะ ตัวไงมันเอา คุณนะ
มือ
ครับ กุ้งตัวใหญ่ ห่อปลาแซลมอนครับมึงพี่น้องเอ้ย งม
แซ่บ
มื้อนี้ครับ ของมากขึ้นครับของดิบๆเลยได้ออกกล่องนะครับมื้อนี้
มันหวานมันแซ่บเนาะ
โอ้ สำหรับพี่น้องครับ ผู้ใดที่ยังไม่เคยลองครับเฮ็ดลองกินเนาะเฮ็ดลองเฮ็ดกินลองครับ เมนูนี้ หวานมัน
หวานมันเผ็ดจวบจัด กินช้าๆไปได้เนี่ยมันเผ็ดมันจวดมันจัดเนาะ
แซ่บมากครับ สุดยอด พี่น้อง ให้พี่น้องมือไก่ดู จุดนะ มือลุยปานลุยหน้าปานลุยสวนปานลุย หาปลาอยู่ตา คุณครับกุ้งตัวใหญ่สุด 1 2 3
เต็มปากเต็มคำมัน แซ่บนะ แต่ว่า ต้องก่อนรู้สึก มันบ่ขมคือบ้านเฮาถ้าขมขมอมลอมจักหน่อยมันสิแซ่บ
แม่น
กว่านี้อยู่ มันเป็นมะระจีน มันบ่ค่อยขมคือบ้านเฮา
สดน้ำด้วย เอาน้ำอีก น้ำมาแดงครับนัวๆครับเนาะ
ลุยต่อครับ ลุยต่อครับ ลุยต่อเลยนะ
แซ่บ จังใดก็ขอขอบคุณครับพี่น้องที่เขามารับชม ทางช่องของ YouTube ลูกชายคนโต channel ครับ จังใดก็ขอ ฝากไว้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดบักกระดิ่ง แจ้งเตือนไว้ครับสำหรับจะได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้โอ้แซ่บหลาย อีกคำนึง แซ่บมาก เอา จังได๋ก็คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้กันเนาะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้กันครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ